สวัสดีทุกคนครับ เจอผมกับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นช่วงเย็นวันนี้ครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ครับ พรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆรวยๆนะครับ นี่ถูกรางวัลที่ 1 แล้วกันนะครับ น้องไก่ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ผู้หนึ่งเมียสองตามโมเมนต์ครับ สกปรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครขอบคุณพี่สุชาตินะครับ ที่รับน้องไก่ชุดนี้ไปดูแลต่อนะครับ ใครสนใจน้องไก่ก็ทักมาคุย มาทักทายมาคุยกับผมได้เลยนะครับ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ ยังมีน้องไก่สวยๆตัวดีๆอีกเยอะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูแล เอ้าสิกระโดดออกมาเห็นยัง จะไปกรุงเทพบ่แม่นตีเอาลงไป สวยมาก ขอให้ได้ลูกเยอะๆนะครับ น้องไก่ยังมีอีกหลายคู่นะครับ อันนี้ห่านเสียงดัง อันนี้นกครับ ก็เตรียมน้องไก่ไว้หลายชุดอยู่นะครับ ไว้เผื่อเพื่อนๆนะครับ ใครที่จะมาชมงานเกษตรขอนแก่นนะครับ ปลายเดือนมกราคม 68 นะครับ ถึงต้นเดือนธันเอ้ย ปลายมกรา68 ถึงต้นกุมภา68 นะครับ ใครสนใจน้องไก่ก็ไปดูได้เลยครับที่บูธไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ มีน้องไก่ให้ชมอยู่แล้ว ไก่หางดำขาวหางดำมีอีกเยอะครับ มีให้ชมอีกเยอะ 0992594592 0992594592 เบอร์นี้เป็นไลน์นะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ ชอบน้องไก่มาคุยกัน พรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ ผมจะเดินทางจากขอนแก่นไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ยังใครอยู่ระหว่างเส้นทางขอนแก่น ชุมแพ ภูกระดึงนะครับ ไปถึงอำเภอเชียงคานนะครับ สนใจน้องไก่นะครับ เห็นคลิปของผมแล้ว ทักมาคุยกันได้นะครับทอมแทมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ ระหว่างช่องทางการเดินทางนะ ขาหางดำแฟนซีแฟนซีชุดนี้ก็กำลังผสมนะครับ แล้วกำลังไข่ใหม่นะครับ ชุดนี้เป็นชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักของบ้านนะครับ ที่จะให้ลูกได้สวยๆเสมอ ใครสอบถามเรื่องน้องไก่แจ้สีดอกหมากมา ไก่แจ้สีดอกหมากผมก็มีชุดนี้นะครับ พอจะทำพันธุ์ได้อยู่ รับรองว่าเป็นสายดังนะครับ น้องไก่ดอกหมากชุดนี้นะครับ ได้มาจากของคุณกันขอนแก่นนะครับ ที่เขามีรางวัลการันตีเรื่องของไก่สวยงามไก่แจ้สีดอกหมากมา เยอะพอสมควรเลยนะครับ สีอะไรอีกขาวหางดำครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขาวหางดำเหลืออีกเยอะ เบญจรงค์ใครทำหาเบญจรงค์เบญจรงค์ผมมีพ่อแม่พันธุ์อยู่นะ จะจัดเลยก่อนก็ได้ หรือจะไปเอาที่บูธงานเกษตรผมก็ได้ หรือจะให้ผมส่งระหว่างทางก็ได้ครับ ผมยินดีนะครับ ยินดีให้ความรู้นะครับ แล้วก็ยินดีแลกเปลี่ยนกันนะกันนะครับ อย่างนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีได้เลยนะครับ ลูกออกมาเครื่องสวยแน่นอนครับกับเบญจรงค์เบญจรงค์งงงวยครับ นี่ตัวนี้ก็สวยครับเบญจรงค์แล้วก็มีกลุ่มไก่สีเทา ชุดนี้ก็เป็นเบญจรงค์นะครับกำลังผสม ครับ ขอบคุณทุกคนติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นทุกช่องทางเลยนะครับ ทาง Facebook ทาง